หมายส่งค่าวหมายส่งพิ่นองพบันแห้งห้องปล่อยเสียงแบ FM, บเรีิโอ FM 99มอซิกคกากูโกกูโกนกูดีกูตังตอมดตังเสียงข่าออเมื่อในเป็นวันที่22เ,นนเดือนทันกาคมปี2เห็ใเศ้าเอนตอนไา่การเสียงข่าวโตเมืงองเข้าคานในวันเมื่อไน่ไล่ห้างเห่นข่าวเงาละลายโทด่เดมาปืนเผารันในปันพี่น้องเฮ้าในขาอ,อออต้าสุดในฮอกาเดออนพี่นองคามาถ่อมด้วยข่าวเงาเกี่ยวกับเรยเรองเพศสภาวะในค่า นำหลุบน้องโทมดีลาเซียวโคอุดก่นใส่เฮิอนก้นหวานลูกกวยจอมหลังนึงววานจังหนังในเมื่อวันที่เ0้าเลินทนเกาเปียสองเห็นเส้าเอดโฟนโต๊หหาใหญ่แลนำหลุบน้องโทมในปอกคกอีกแทงละลายปอกใน่จเบ้งลาเซียวเมืองใต้ปอดห่องเสโคออดก่นปั้งใส่เฮือนเยก้นหวานลูกกวยจอมหลังหนึง่งหรือนั่นท่ว่ันก้นตายไหลลองจอมนำก้อนนึงวานไอคาออใจคอน ก้นวานไอเนอเว้งลาเซวก้อนหนึ่งลาติผพดโดยหอกว่าฝนมาแห้งเสียวแลเอาน้ำล้นไหลตัางเย้าปปเยาก็ไหลเข้าในสวนจอมสนเปืน่นเส้น้ำในกว่ายิงตีอ่านเปินล้อมโคอดไว้นั่นเนะคะ่ค่ะกำในโคอดนั่นก่นใส่เฮิ้นในวานให้นันออเฮิรนแต่ก็เป็นเฮิ้นผาเป็นเฮิรนผาลูกก่อยกว่าลองตุ้มเตื้อก้นหมัดเจ็บลูกตายเจ๊ก็อัมมีแหนะะ่ยค่ะ ก้อยกาโคกของในเฮือนเย็นนันเจโกออําลีเอาสั่งเสอิทยาวในคเาเ์อปองว่างานนำทมกว่าแปดเซงให้เจ้งนั้นค่ะอิงเนอะลองในเสียเจาของเฮิอนเย่เจโกแลไข่กว่าอยู่เว้จ้อมเฮือนปีน่นองโจเขานอกเลเซนั่นอยู่ที่ภูมิปูนพอนในปอกโคกแลเก็บเส้นสายไหม้ล้องรุดซุ่มที่เฮิอนเย็นนันเสียวแลยืนถึงดีผูกก้อนเจเว้งหนังหือโปตีแลฮับลองด้านจอยแถมมาในอ๊ เลือเซน่นคณะนะคก้นกอนหนึ่งไหลลองมาจอมนำกล้วยกะวาก้าานก้อนั่นเป็นไผเป็นก้นปอกไหลตอดถึงย่ำเหลียวไผ่กออําไปโหดไนะออใจน้องก้นปอกโกลาติพูดเดือหอกว่าก้นตายนั่นไผ่กอไปโหดจอมไผไผ่กอตึกว่าอําโห้จักไผไผ่กอไปู้เให้นั่นค่ะว่านะหัวมันเป็นไผ่เจิงหือนั่นคะนะมันอําใจก้นปอกโคกในขว่ามันเลบเด้เป็นก้นต่างตีลองมาก้อยว่าไหนคะออ ลองลาเป็นนำลกนองปอกำหน,นย้อนเปรวานนำห้อยนำลอยลูกตั้งวานอ้ายเนื้อไหลล่วงมาแห้งเสียวแหลจมห้องน้ำสำม,มียุ่ยากขำไหวแทงลองนึงไหนนำหองก่อตีงอกตีแยกมั่นนำไว้แลน้ำจังไหลเข้าจอมตั้งจอมเฮินกวนเมืองไหนคะออใจนองเสริมร้านในแทงว่าเปรวานนำตั้งเนือใหญ่กอโคตั้งใจไหนมันแห้งเขย่ กุปิเป็ญอยู่มันอําเป็นแฮงตานนายใส่พ่อค่ะปองในได้ก็เตเลว่าแฮงหนานนํามาแฮงหน่าออแต่ว่าของน้ําใหญ่เนี่ยก็ซ้ําใหญ่อยู่ตานๆเตไลเตไลล้างของปันเฮ็ดล่องหมดใส่ปันย้อนยุ่งยากคํานั่นใครโยว่าจังไหนค่ะลองน้ําหลุมน้องทมในเวงราเสียวไหนยามเป็นมากุปิก้อยก็ว่าตะได้แก้ไขปัญหาจังไหนไหน ปัญหารองเจ้ไหน่ยังไปแลหันฝายเริ่มไหลเขาจัดการปันเทศได้วาหนคะเมื่อในหนังเก่าเนจะเว้งเกี่ยวกเมกอแมนําเจ้าเงาไหลล้นฝั่งเซลและหลุมน้องทมเนจะเว้งเกี่ยวกมมหาวแห้งเหมือนกันวานหนคะอออคาพิโนคาเนกอเตเลว่าเป็นข่าวเงาเกี่ยวกับเรื่ององเพสภาวะอันเกิดขึ้นเป็นอยู่ดีในเมืองใต้วานในอ้อมมอนอันเลยปึงอิงเอามาที่ห้องการข่าวโพดดยหอค่ะ อาคาลูกดินเนสเสกกําในฮอคาเทอ่อ,อนพีนอาคามาถ่มด้วยข่าวงาโหในอีกหนึ่งคาออคาในกของศิ์ซึกมารขนอเปินผาวาก้นปลายตั้งพิษไว้นั่นไผยติดต่อยอมน้อมมากคืนเตปดปล่อยปันตั้งพิดว่าจังไหนจุ่มซึกมา阿ลาขนยิดเมืองขนนเปินผาวาตอนแต่วันเมืองเด็กกัดเย็นนิ่มเศ้านั่นปล่อยปันก้นเจืออันถูกดิ้งย่อไว้หาเหงปายเยาแล ยกเลิกลองเอาเลิงต่อก้นเมึงเจ็ดปากป่าเห่าววาจังหนังไงเมื่อในกําเหลียวขณะวันที่เ2สองเดือนทนาคมปีสองเห็นเ้าเอดซึ่งมาน์คณะเปิผภาว่าก้นหนุ่มก้นเข้าป้าในลองลูกหห่นในการใจเสียวแลถูกดิ้งเยับไว้นั่นเลยปล่อยปันขึ้น5้เหงสาป่า15พากอเหย่าอันถูกปลดปล่อยปันขึ้นในเป็นก้นเจื้ออันถูกห้อยซวนเข้ามาให้ป้าในลองในการใจสั่งลองสุกยุง ເປັນກົນອັນອຳໄລເຮັດຜິດປັກປັງໝາຍມີສັ່ງໄວ້ກົນອັນອຳຄາພາໃນລອງຫ້ຍຊົນລອງຫ້ຍຊົນຄາຮັບການຄົນ CTM ສານຄາດອນາສຶກອຳนั้นเป็นກົນອັນອຳໄລຂົາປ້າຕ້ອງເໜຄ້ຍຊົນຕາຈ້ອຍຖຽມເງິນຕ້ອງเ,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 เขา້າາຕກິນປັນກົນເຮັດ CTM ຈມຈໃນນກົນຫນຸມອັນຈອຍຖຽມຈຸມ p d f ເຂົາໄດ້ກໍລາດວ່າຢ່າວ່າດກว่าຍ້ອມນ້ອມລະ ก้นใหม่อันตึกเข้ามาเทียงมีอยู่กูมือกู้ว่านเขาหนซึ่งมาในเขาทางเปิ้ลหนห้่าโหสังเหมือนปานเมื่อกูปอกอยู่ติ๊กๆเข้าคาแใจก่อแต่อ่านต่อสู้ต่อถึงป้อนหลลองอ่องเป๊ะวันหนค่ะเลน้านในก้นซีดีเอมและเจออันถูกเอาเลิงไว้เลยหมายมีตั้งพิษก่อการหายสุกยุงอวนเก้าเจ้อนั้นก็ไลยปดปัน่นเค้นตาเจ็ดปากก็ไป เป็นก้นเจ้ออันยืนมือย้อนนอมาเจอนันวาไหนก้นเจ้ถูกปืนเผาเอาเลืองไว้เสียวแลเงื่องไปไว้เจอนน่นก่อสั่งว่ากับสืบติดต่อมาย้อนนอมาย้อนนอมตั้งพิษมาเลยกลางใจเจ้าก,กบปัไหาจึงเดโปดปล่อยตั้งพิษปันเทียงวานหนในออน้องซึ่งมาน์ปืนเผาในก้นเมืองได้ปอดจานอายุหมอ50ปลไปก็อหนึ่งล้านในว่าเขาตั้าอําปันก้นเมืองสาใจเสียอิดขลง เมื่อว่าเมื่อซึ่ในแน่ใจกว่าใส่กาไฟฟ้าค่ะว่าอ่ำใส่อ่าไล่เตม,มาตาสายไฟฟ้าสามถึงสี่เลิอนเก็บโฮมกันกําเหลวเสียงเงินนับโคมเหมือนเปี้ยซ้าเป็นข้าวโควิดเซการก่ออ่ำไล่เฮ็ดหยาบใจกินใจน่ะค่ะอํำมีลองลดหย่อนลดหย่อนผ่อนปันกันเสีอิอย่าว่าเตลดหย,ย่อนปันละป่เป็นตีก้นเมืองไหน หมากหูหมักตาอันมีในเขายังไข่คอกเอามดมดหือกอมผู้่ะแป้งหนังตอเลี้ยวในแตะในคะว่าก้นวานได้กว่าจังไหนคะเนาอจมหนังจมใจเทียมก้นตัวคอการเมือง AAPP ปืนผ่าเส้นซายไม้ออกว้ยดังเอาวันที่หนึ่งเธรินทนสองปี2อ2เห็นศร้าเอมก้นเมืองอันเ่ายซึ่งมานติ่งยอบกว่าค่ะนมี8ปดเฮงสามป่า18ก็ในนั่นอันตึงยากเก็บกักโตวั ในนั่นอันตึกหญ้ากักขังไว้มีอยู่โคกเหงคโคกผาโคกสิบหกเกาะอันหญาซึ่งมันเปื้อนยืบปอดทุเพศห้ยเซดกซุ้มกว่าตั้งในปางในการใจแลนในขอกมีเนึ่งเหงค์นึ่งปาสิบสี่เกาะอันหญาเปื้นเผาจริงย่อไว้มีเนึ่งเหงค์เกาผาแปดสิบสี่กาะในอันจริงย่อไว้นั่น,น,นลูกอวันอายุไปเต็มสิบแปดปีก่อปะในนั่นอันหญาปันตามตายไว้ก็มีอยู่หกสิบป้ายในคาอ้อ ออคาคอมมอนอันในกอเลยเปอิงมาที Emperor, ่ห้องการขาพดได้ฮอค่ะคาลูกดินในเหียวแลกําในเฮาคาได้อ่อนพี่น้องคามาถ่อมด้วยเงาลายทีตั้งเมืองใต้อีกคเนาะเงาลายเมืองใต้เป็นซหือคเนาะออคนก็ SFPP ตั้ง RCSS สืบยื้อกันในเมืองเกิงก้นวาน2แห่งปลายไล่สืบปลายเทงว่าจังไหนคะออเข้าตั้งนึงวงมาในซึก SSPP ตั้ง RCSS เป็นปางตึกกันาแหง ใน่จะเว่งเมืองกึงก้นเมืองในปื้นตีไหลาปายเพศซึกมอสองเฮงเฮตห้ก้นเมืองทบตั้งอย่าเิดกินใจนะคะแต่เอาวันที่1 4ถึง21าเอดเลื่อนโทนกอปิดสเห็น่าเอณะซึกอารซีเอสตั้งเอสพีพีฝ่ายเป็นปางตึกกันในเออโขค่ายจะเว่งเมืองกึงเจตอนลอยแหลมจึงได้ป้อจานเสถึงย่ำเลียวสองฝ่ายตึกแข็งแข็งการซึกต่อกันหาาแห้งอยู่ ก้นเมืองปืนตีไหลปลายเพศึกอ่อนกันปลายซ้อนมุกอยู่ไว้จ้อมกัดจ้อมหงเฮนแหลจ้อมวัดว่าผ่าเสอโคก้นมอสองเหงในเอิงปางเกตตู้ต่งเล้าแหลดังเึ้นปีนองในเวียเจนในวันไหนออลุงใจจ้างของก้นปลายเพศซึกตี กวนปลายเพชรซึกขนาดลาติโพถตยหอ,อกว่าหมากแนอยูดตีไก่เสยยืมมาตกใส่หิมวันหิมนาเฮาปอยาะก็ตกใส่เฮินเยกนวนหวานจนแน่ขาออเล่ไม่ใจตกใจโกกุเมียวเสียวแหล่ไลยไปขาอ้อปยากก็เล่ไม่ใจป้าตังเฮินตังเยลองกินลองเยี่ยมโวกควายโกเขาเตาใน่โนในหน้าจนแน่ย่ำเหลียวแนมเป็นอันไม่ใจได้ไดไดคะ่ะ ลาไไปลจ้าไหนทุกข้านะคะ่ะอ๋อนอนอ่าลาบมีข่าวตังหาหกวันจนะแนวคะ่ะย่นประวามาใจตั้งหอตั้งเฮินเยเสียอ่าน่ะเนะาะเลยไม่ใจหลายเจ้าหลายลองไหนค่ะวาก้นไปเพศซึ่งเนื่อจะเวงเมืองกึ่งย่าเหลียวค่ะเนาะกานาอ่อนกันไม่ใจตั้งเฮินเย่นให้หน้ากันแลโวกวยเจ้ไหนย่นวาไลาปืนปล่อยแปดพาลาปืนปล่อยพาแปดเสไปายเอาตัวอดกันมาในค่ะอ๋อ ลูนใจห่าก้นปายเพศรึกลาติพูดได้หอวา่าแต่จะเมืองยินเสียงกองแตกอยู่จ้นานั้นติ๊กติกอเข้าขาำขำเลยสิอ่อนกันปลายมากค่ะอะ่ย่ำเหลียวใมใจตั้งเฮินเยเยากอลองสวนให้นะนอกเหลือเียนันยน่นโวกไว้เข้าเจในกอใบใจจอบนั่นขนาดเลยปล่อยเปื้นปล่อยพาแปดจ้นานน้นเสียวแลปลายเอาอออตัวรอดมาอ,อวานะ่าไหนก้นปลายเพศเรึกทด่จะเวงเมืองกึ่งในกำน้ำเปลี่ยนลกห่านน่งยิ่งแล กวนเ่าเจอในเพราะว่าเป็นปางตึกซึกเสือมาป้อนหนจึงอันนหลปลายเพศซึ่งในนา่งยิง่งลุกหวานกวนเทายิ่งแค่เป็นรองเข็งตาตาป้นหลอดเพศกันนะคะนั่งหมูว่กว้นปายเพศที่เมืองกึ่งลาติพุตหน่อหอกว่าเฮ้าคาตึกซ้อมหน้าย่าเสียวและเสียงกองแตกกอนนดอ่อนกันแล่นปายอําตั้นไลสังในนอะอําตันไลเขานําตั้งกินสัง ไลโคดไลเลื่อนจับโตมาจาังนั้นก้อยด้านไลลูกอ่อนค่ะหนอโพค่าแล่ตั้งนองคาก้อนหนึ่งปมายมปอเม่ได้ก็ออ่ำด้านไล่ะลูกอ่อนซ้ำตึงมีเลือนปายก้อยฝนก็อตกเสตั้งลูกคา,าตั้งโตค่ะเป็นอันหยบผึ่ดเต้เนี่ยค่ะอ้อ ก้นปลายเพศซึ่งหมางก็อํำตั้นไลโคเลี้ยงสั่งมาดอดเด็ดไลโคจับโตมาก้อยนองเลือดเส้นนั่นเขานำตั้งกินเจ้อในก่ออํำไรมากก็มีตั้งนำวานังในไหนค่ะออปานั่งจริงขะนะก้นปลายเพศซึ่งลาวาเพราะว่าเสียงกองแตกในก่อ้าในอ่อนลานอ่อนก็นหนึ่งเสแลนปลายมาเห็นขนาดนเนาะก็อย่าเผิดว่าเจ้าไหนค่ะออย้อนก้นปลายเพศซึ่งอํำตั้นไลโคเลี้ยงเขานำตั้งกินสั่งมาเส้ เลยปึงเลยนอนเลยกินเล่งอ่อนเลยกินจึ้งหือกอ่อนกันมกซอนอยู่กันกว่าเฮจเจิงหนันค่ะกินกว่าจะงหนันอยู่กว่าเจิ้งนั้นกล้วยย่ยาเหลียวอ่อนกันทบตั้งหยาเผิดกินใจเลอแห้งวันไหนค่ะออ,ะอกขานออในกอเตเลยว,ว่าเป็นลองตั้งหยับเผิดพี่น้องก้นวันก้นเบิกอ,อ่อนไลปายเพคขนอตีตั้งปอดเมืองกก๋งไหนค่ะ สังวาป,ปีปีน้องๆห้อค้าค่ะเนาะก่นาานะอหๆๆหนหลายดีอันใครจ้อยเทียมหมั่นก่อเตมีความถามว่าเอเฮ็ดสังเระปืนผ้าป้าติกับสืบดัดเดจ้อยเทียมในค่ะเนาะเมื่อเหลียวในก่อจังหนังว่าค่ะเนาะลองข่มลมในไล่ไม้ใจเตเๆ้ในค่ะเพราะว่าพี่น้องค่ะก็หลายดีอันว่าใครกับสืบใครจ้อยเทียมว่าสังว่าเจ้าหนในก่อส่งข้อความไว้ไลายป้าย,ยกอเฮาได้เอาไมโฟนให้ปั่นพี่น้องเฮา,าค้าให้ในะคะ่ะเมื่อเหลียวในไมโฟนใน,นมันก่อ อยู่ที่พูดแต่หอกได้ก็อําลาลีป้นผ่านั่นค่ะนะก็เพราะว่ามื้อเลี้ยวในมันมีหลายป่าหลายฝ่ายลองข่มล้มในหจไ,ไม้ใจแห้งหน่ะให้ไหนค่นเนาะเพราะว่ามีหมายโฟนอัไหน,นมันตีจะฮหู้เลยว่าเจ้าหมายโฟนนั่นอยู่ไว้ดินอะไรสองสิ่งให้ไหนคะ่ะกําน,นั้นและอันนี้ก็ไม่ใจป้าอันเป็นเจ้าหมายโฟนเปิ้นให้ไหนนั้นขนาดนอปีนอค่ะมันจะมีความถามเหียงและอเป้นผ่านาหมายโฟนก็เลี้ยวให้ั้นค่นเนาะเป็นลองตั้งมันเป็นเฮ็ุจังนั้นคะ่ะ ลูกดีเนเซียวแลวกําในเฮาขามาถ่อมต้วยขาอันในกอนไหลหันมีพื่นลิกค่ะเนาะพื่นลิกแมตตาในคําว่าหมู่จุ่มหับคําออวาตาสังขาจอยเถียมปางจ่าิวงเมืงกึง้งในเอาในกอนมื้อในค่ะเนาะหมายวันวันที่22เลือนธันวาคมปี2521วันปุดนะลองตั้งเกี่ยวกับเลยลองเปิงเป,งเป็นอยู่วันมื้อเลียว ได้จะเว่งเมืองกึง่งเฮาคาอันเป็นตับซึกอาศ SS s s แล s เ p p s s พคมจุ o ่มอ้ยหลีเขาเป็นปางตึกกันอยู่ในก้วนวันก้นสนกูเจ้าคือเจื้อ,อยู่ทางเศร้านั้นไล่ตกใจโกแฮปาย,ยาน อ,องตีอยู่ไผมั่นอยู่แลให้มีใจอิลูเนอก้นวานก้นเมืองสให้ลดย่อมกึดเย็ยนปันปังตึกในเสกรรํามในจังไรมีหลิกคอเแมตตาหนังในในขาอ้อออคาปิโนคาใน,นก็หมู่จุ้มหับขำออวาด่าสังขะจอยเถียมปังจ้าเวงเมืองกึ้งใน่ะในก็เป็นเพิ่นลิงแมตตาถึงในขาอ้อ ข่าข้อมมุในกรอเลปึงอิงอามา่ห้องการข่าวโพดอยหอกในค่ะยินจมปีนอค่ะกูก็ทีฮับถอนปันแห่งค่ะดอยย้อนสู้ปันห้ปีนอค่ะอยู่ลีกินวันในรถเพ่กันกูก็เสกัมไหนค่ะเนาะอ่อค่ะ